ดูผลงานของลูกสมุนนะครับว่า ได้มากี่ตัวอันนี้ อ้าวนี่ไงว่าไงพวกมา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  ไปมามา ไป ไปแล้วไป ไปหนึ่งสองไป <laughs> บอกให้ปล่อย ตัวผู้ด้วยนะฮะเนี่ยเรียบร้อยครับ <laughs> ไม่ทัน บอกให้ปล่อยให้ปล่อยให้ปล่อยปล่อยลงไป แค่นั้นแหละ นี่ครับ นี่จัดการฮะ นี่คือหมา ระดับพการเลยนะฮะเรื่องงูเรื่องหนู เสือแมวเนี่ยสองตัวเนี่ย ถ้าได้สองตัวนี้ไปนี่เรียบร้อยนี่ มาตรฐานครับ นี่ครับนี่ อยู่ ท้องไร่ท้องนาอยู่ บ่อปลาครับนี่เรียบร้อย เดี๋ยวเข้าไปขอให้ได้มาครับสองตัวนี้ นี่มาตรฐานนี่คนหนึ่ง ถ่ายรูปคู่หน่อยถ่ายรูปคู่หน่อยถอยรูปคู่ให้รูปคู่ดิ เรา มาตรฐานนะครับ นี่อีกคนหนึ่ง ถ่ายรูปคู่หน่อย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 โอ้ไม่คู่เลย นี่ครับไปหาอีกแล้ว ได้อีกแล้ว ปล่อยน้ำอยู่นานปล่อยน้ำบ่อปลานะ จะถมที่นะ